โอ้วันนี้โชคดีทุกคนมาเจอแหนเปิดพอดีนะ ปกติแหนจะไม่เปิดนะผมจะปิดหมดเลย เป็นบ่อร้างนะบ่อนี้ โชคดีมากเลย ปลาน่าจะเข้าดีอยู่ครับ รอดูว่าปลามันจะเข้าดีจริงไหม ผมว่าน่าจะเข้านะ วันไหนที่แหนเปิดอ่ะผมไม่เคยพลาดเลยตรงเนี้ย รอดูนะผม บ่อร้างนะ เขาวิทย์ไปแล้วรอบหนึ่งครับ แต่ปลามันเหลือเยอะเขาเอาไม่หมดแล้วครับผม น้ำมันมาอีกท่วมจากคลองมาอีกฝั่งนี้อีก โอเคครับ รอดูนะฮะ ดูนะทุกคน ติดติดท่ออยู่สองตัว ปลาน็อกครับวันนี้ ปลาเข้าดีมากเลย เออหมุนมาก่อนไม่ได้ถ่ายตอนกลัวมันไปก่อนก็เลยยิงก่อน เอาตัวนี้ก่อนครับ มีทุกคน เกือบโลแล้วตัวนี้ เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งครับปลา ปลามันคล้องเชือกแล้วมันติดอยู่แล้วเพื่อนมันมาดูเต็มเลย อันนี้เป็นบ่อร้างนะสวนร้างครับผม นี่ ผมผมจะต้องปลดตัวนี้จะยิงก่อนเดี๋ยวมันไปครับ ขึ้นลำไว้ก่อนทุกคน มันไปแล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นก่อน นี่ทุกคน เห็นอีกตัวทุกคนแต่ขึ้นอยู่ไกลมากเลย ผมจะลองยกยิงดูเผื่อมันถึงนะ ไม่รู้ว่าโดนไหมครับ ลงต่ำไปหน่อยไม่โดนทุกคน เหมือนจะมีเข้ามาทุกคน ที่ผมเอาจี้ตรง ไอ้ตรงปลาไม่ได้กลัวกล้องมันตกน้ำใช้โทรศัพท์ถ่าย ก็เลยใช้มุมกว้างดีกว่านะครับ ปลอดภัยกว่า โดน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 ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ ใส่แหวนครับใส่แหวนหัวโตไปหน่อยนึง โอเคครับ ไม่โดนไม่โดน นัดสองโดนคนนัดแรกไม่โดน อ๋อตัวดีอยู่นะ เกือบโลนะทุกคนตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ นี่ คิดว่าไม่ใหญ่ <laughs> สุดยอด ไวเข้ามาแล้วแต่ตัวไม่ใหญ่อะ เหมือนโดนนะไม่แน่ใจอะ โอ้โดนจริงๆด้วยโดนหัวโดนตายเลย เห็นไหมโดนหัวทุกคนตายเลย โอเคเอาขึ้นก่อนนะ ขึ้นยาก มดแดงก็เยอะ โอ้ปลาติดอีกโอ้ยตัวดีอยู่นะทุกคน เดี๋ยวให้ดูฮะ <laughs> ตั้งกล้องยากทุกคน ก็พอเห็นอยู่แหละ โอ้แป๊บนึงฮะ จัดที่ก่อนจะได้เห็นชัดๆนี่ฮะ ตัวดีอยู่ทุกคนตัวดีอยู่ ผมก็นึกว่าไม่โดนที่ไหนได้เข้าหัว นี่ เข้าหัวนิ่งเลยไม่วิ่งเลยฮะ นี่เป็นจังไดล่ะเป็นจังได วันนี้มันหมานครับผมวันนี้มาเจอปลานกพอดีบ่อล้างฮะ โอเคครับเราดูตัวต่อไป ว่าน้าจำจะได้กี่ตัววันนี้ มาแล้วมาแล้ว มองข้างนะทุกคนมองข้างนะแถวๆนี้ ถ้ามันยังไม่ลงอ่ะ ข้างหน้าก็มีอ่ะ โดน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  ว่ายมาอย่างนี้ก็โดนสิครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตัวดีเลยครับตัวนี้ตัวดีเลยครับ ตัวดีเลยทุกคน แรงดีซะด้วย เดี๋ยวขึ้นก่อน ใสสวยตัวเนี้ย เมื่อกี้มาประมาณสามตัวทุกคน ไม่ต้องเลือกยิงสักตัวเนาะยิงปลาเนาะยิงได้ทีละตัว เนี่ยได้อีกแล้ว ใส่ประมาณเจ็ดแปดขีดนะเกือบโลนะครับผม โอเคครับผมป่าฝากติดตามผลงานน้าจั้มด้วยนะ วันนี้มันหมานแล้ว กดไลค์กด subscribe นำเด้อ กดติดตามหน่อยเด้อครับปะ เข้ามาแล้วคน มาล่องนี้ ดูจะมาถึงเราไหม ตัวสวยอยู่อะแต่หันหน้ามานะ เดี๋ยวรอมันหันข้างก่อนสักแป๊บหนึ่ง น่าจะโดนนะน่าจะโดนนะเอาโดนจริงด้วย ถ้าได้ลั่นแล้ว เปอร์เซ็นต์พลาดน้อยครับทุกคนนี่ไม่อยากจะขี้โม้วันที่ได้ปลาน่ะ <laughs> วันที่ได้ปลานะไม่อยากจะขี้โม้ โอ้ติดอะ หลุดมาไหมเนาะ หลุดอยู่ โอเคครับเอาปลาขึ้นก่อน ปลานิลเหมือนเดิมนะ ถ้าลองนี้ได้เปิดเมื่อไหร่บรรเลงบันเทิงเมื่อนั้นอ่ะ บอกเลย พันมาเต็มเลยทุกคน โอ้ยเอาไม่ได้แล้วเอาปืนเขี่ยด้วย วิธีเอาปลาขึ้นนะถ้ามันติดกิ่งไม้ก็นี่ฮะ ไปปืนเราครับดันสายออกแล้วก็เข้ามาอย่างนี้นะฮะ ใส่ดีเลยทุกคน ให้ดูเดี๋ยวให้ดู มา อีกตัวทุกคนมาอีกตัว ถ้าร่องนี้มันเปิดเมื่อไหร่โอ้โหบันเทิงอะเป็นบ่อล้างนะ เดี๋ยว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 มันพันเยอะทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง ปลานิลเหมือนเดิมฮะโอ้โหไซส์ดีเลย เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวรวมผลงานได้ทุกคนโอ้โหสุดยอดไม่อยากจะขี้โม้ ผมอยากสีว่าวนะนี่ครับเป็นยังไงอะ ไซส์นี้เอา เอาห้าขีดไปเนาะประมาณห้าขีดละนี่ นี่ว่าอยากกินขี้คุยดอก <laughs> ได้ปลาหลายครับวันนี้นี่โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามให้นะจำนำเด้อไปลุยต่อ โอ้ไม่โดนอีกแล้ว นี่อยู่ใกล้ๆเลยนี่ไม่โดนได้ไงวะ อยู่ไกลทุกคนอยู่นู่นปลายนู่น ตัวใหญ่อยู่ อยู่ไกลมากเลย โอ้ออกขวาไปหน่อย ได้เสียดาย ไปทุกคน ยิง เอ่อให้พี่ไปสามตัวแล้วก็ให้คนหวานแหไปอีกสองตัว มีแต่ไซส์ไซส์ไซส์ดีเลย ให้ไป โชคดีมากนะวันนี้เนี่ยไปเจอแหเปิดพอดีเนี่ย ไซส์ big big เลย โอเคครับผม ผลงานนะวันนี้เอามากิน ห้าตัวให้เขาไปอีกห้าตัวเป็นสิบตัวรวมปลาดุกอีกเป็นสิบเอ็ดตัววันนี้ผลงานวันนี้สิบเอ็ดตัวนะ เอามากินอีกห้าตัวครับ ยิงกินยิงแก่ไปครับผมวิธีคนหาปลาแบบเรานะนี่ โอ้ยตัวนี้ big big โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามด้วยเด้อกดไลค์ให้กันด้วยเด้อไป เน้นๆ